สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ สวัสดีแฟนเพจบอยรถบ้านทุกคนด้วยวันนี้พบกับผม จิลิตบอยรถบ้านครับอ่าส่วนวันนี้ผมมีเจ้าตัวรถเก๋งขนาดเล็กนะฮะ เจ้า HONDA JAZZ ครับอ่าพูดชื่อนี้แล้วต้องบอกเลยว่าเจ้า HONDA JAZZ เนี่ยเป็นตำนานของตัว Honda เลยก็ว่าได้นะสำหรับเจ้า HONDA JAZZ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า S Standard นะปี สองพันสิบสาม นะครับ โอ้โห ยอดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตาตัวรถกันดีกว่าครับ รูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวนี้เจ้านี้จะเป็นรถสีดำนะครับไฟจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับด้านกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะ ก็จะมีโลโก้ Honda นะเป็นตัว H ตัวนี้ก็บอกเลยว่ามีชุดแต่งรอบคันเลยนะครับเจ้าตัวนี้เป็นชุดแต่งนะนี่ก็เป็นสเกิร์ตหน้านะ สวยงามอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านด้านข้างกันต่อเลย ในส่วนของด้านข้างนะเริ่มจากล้อก่อนเลยล้อก็จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบนะตัวนี้ก็จะเป็นล้อขนาดสิบห้านิ้วนะ ยางเนี่ยยางเป็นยางโยโกฮาม่านะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะโหสามารถใช้ได้อีกนานนะตัวนี้ยางใหม่มากนะในส่วนของแก้มรถนะก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดอยู่ด้วย กระจกก็จะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับกระจกนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มือเปิดประตูก็เช่นกันนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ก็เป็นด้านสเกิร์ตข้างแล้วก็แต่งไว้แล้วอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ก็ติดไว้สี่ประตูเลยอ่ะสวยงามเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับ สำหรับด้านหลังของเจ้า HONDA JAZZ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีโลโก้ Jazz แล้วก็เขียนโลโก้เครื่องยนต์ iVTEC ด้วยนะก็จะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้วยกันถึงสี่จุดนะครับอืมถือว่าโอเคปลอดภัยสำหรับการถอยหลังนะอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูดีกว่าว่าด้านข้างหลังจะเป็นยังไงนะ ว้าวอ่าในส่วนของด้านหลังนะครับอ๋อก็จะกว้างขวางนะข้างหลังนะก็สามารถพับเบาะเก็บได้ด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะพับให้ดู อืมอ่า ก็ถือว่าพับแบบระนาบได้เลยนะ พับไปนี่ระนาบเลยนี่โอ้โหนอนได้เลยอ่าอ่าแล้วก็ออปชั่นทางด้านหลังนะฮะก็จะมีทางด้านยางอะไหล่สำรองแล้วก็มีทางด้านของแม่แรงติดมาให้กับตัวรถด้วยนะครับเออ ส่วนในอันนี้เป็นการพับแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่สองนะฮะในการพับเบาะจากด้านหลังนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าก็สามารถใส่สิ่งของตรงนี้ได้ถ้าเกิดไม่มีใครนั่งอยู่ห้องโดยสารด้านหลังนะถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันนะครับ พอเราเข้ามาในตัวรถนะในตัวรถก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะก็สามารถนั่งได้สบายเลยผมตัวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะในส่วนของด้านคอนโซลด้านหน้านะก็จะเป็นสีดำนะตัด two-tone กับทางด้านของเครื่องเล่นเป็นสีน้ำตาลไหม้นะตัดกันสลับกันถือว่าสวยงามมากเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของพวงมาลัยด้าน คอนโซลด้านคนขับนะฮะก็จะเป็นพวงมาลัย power นะเป็นพวงมาลัย power แบบสามก้านนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมี แอร์แบ็กมาให้ด้วยนะในส่วนของด้านคนขับนะติดอยู่ที่ตรงพวงมาลัยนะในส่วนของด้านผู้โดยสารก็จะมีแอร์แบ็กติดมาให้ด้วยนะครับอ่าก็จะมีอยู่สองจุดนะสำหรับคันนี้นะฮะอืมก็มีเก๊ะอะไรสามารถเปิดได้นะก็ นะอ่านี่ประมาณนี้นะอืมอ่ะในส่วนของด้านกลางนะฮะก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นอันนี้ก็จะรองรับ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะรวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับอ่า เอ็ม พี สาม ก็ใช้ได้รู้สึกว่าจะมีนี่ด้วยครับ ยู เอส บี นะก็สามารถใช้ได้ตรงนี้จะมีอ่าทางด้านของเอ่อ power outlet ด้วยนะ แอร์ก็จะเป็น แอร์ Analog ปรับ manual นะฮะแอร์ก็เย็นนะแอร์ก็เย็นมากเลย ในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะจะมี ในส่วนของเกียร์ ดี ที มาด้วยก็ไว้สำหรับ ขึ้นเขาแล้วมั้งอ่ะนั่นแหละครับนี่ก็จะเป็นเบรกมือนะอืม ในส่วนของเบาะนะก็เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะเบาะเบาะผ้าสีดำนะว่าก็ค่อนข้างดุดันอ่ะในส่วนของเบาะด้านหลังนะก็เป็นเบาะสีดำเช่นกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบนะเจ้า Honda Jazz นะฮะ หนึ่งจุดห้า เอส รุ่น standard ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า ต้องจัดครับนะเท่านี้น่าจะถูกใจนะวัยรุ่นนะฮะบอกเลยว่าใครที่หารถ ตอนไว้ทำงานอยู่นะก็บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ ตอบโจทย์นะอ่า สำหรับราคานะฟังกันอีกทีนะราคาก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีนะครับฟรีดาวไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะครับอ่าแล้วทางบอยรถบ้านนะฮะยังมีกิจกรรมนะฮะใครที่ซื้อรถกับทางบอยรถบ้านภายในเดือนนี้นะฮะก็จะสามารถได้เลือกรับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเลยนะครับก็จะมีให้เลือกกันถึงสามอย่างนะก็จะเป็นทางด้านของ พัดลมแอร์ตู้เย็นแล้วก็ทีวีโทรทัศน์นะครับถือว่าโอเคมากเลยอ่าเดี๋ยวยังไม่หมดแค่นี้ทุกๆสิ้นเดือนของเรานะก็จะ รายชื่อของผู้ที่ซื้อรถไปก็จะได้ สิทธิ์เอามาชิงโชคนะฮะก็จะจับฉลากเพื่อรุ้นทองคำนะครับได้ยินถูกแล้วก็เพื่อรุ้นทองคำนะฮะถือว่าโปรดีๆแบบนี้นะครับมีที่บอยรถบ้านที่เดียวเลยครับอ่าใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้เข้ามาลองขับได้กับที่บอยรถบ้านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะฝากช่องทางด้านสาขาอื่นของบอยรถบ้านไว้ ทางนี้นะครับอ่าเดี๋ยวก็ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับฝนตกแล้วฮะก็คงต้องไปกันแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ที่บอยรถบ้าน มีครบ จบ ทุกรุ่นนะครับวันนี้อากาศฝนตกแล้วผมคงต้องไปแล้วสำหรับวันนี้ผมกิริตบอยรถบ้านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ